ยากจริงๆ อยู่จอหอครับพี่น้องครับ ตอนนี้ อยู่ในรถเนาะ กำลังสิเดินทางไปลำทะเมนชัยครับ หลังจากที่กลับมาช่วงสงกรานต์ครับ หยุดยาวก็อยู่บ้านหลายมื้อ แล้วกลับมาโคราชเฮ็ดงานอยู่ 3 มื้อกลับไปใหม่อีก ถือว่าช่วงนี้มันก็ยังบ่ปกตินะครับนะพี่น้องครับ โคราชเฮาก็ยังติดเชื้อกันรายวันอยู่ เพิ่มหลายอยู่มื้อนี้ 20 กว่าคน ก็ผลปรากฏว่ามันก็ยังเป็นพื้นที่เสี่ยง พื้นที่สีแดงอยู่เนาะ สำหรับหม่องเฮ็ดงานหม่องอยู่ ก็เลยถือโอกาสกลับไปอยู่บ้านจักคราวก่อนครับ เอางานเอาผ้าเอาหยังไปเย็บอยู่บ้าน ตัดอยู่บ้าน เฮ็ดท่าไป พอเชื้อมันยุบๆ ลงจักหน่อย ก็ถือว่ามันก็บ่ถึงกับว่าเป็นตาย้านครับ อยู่โคราช เฮาก็เฮ็ดงานอยู่บ้านเฮาเนาะ เฮาบ่ได้ไปเพ่นพ่าน หรือว่าบ่ได้ไปชุมชนไปรวมตัวหม่องคนแออัดคนหลายๆ เฮาก็อยู่ส่วนของเฮา ลูกค้าเข้ามาเฮาก็ป้องกันตัวได้อยู่ ล้างไม้ล้างมือ ใส่แมสใส่หยัง ก็ถือว่าบ่น่าย้านนะ แต่ว่าเฮามันก็เอาความสบายใจเฮาเนาะ เฮาบ่เอางานเฮ็ดอยู่บ้านน่ะก็ได้ ก็เฮ็ดอยู่นี่ก็ได้ ก็มีค่าอันเดียวกัน มันก็เลยถือโอกาสไปอยู่บ้านนะ ก็กลับบ้านนี่ก็บ่ไกล 100 โล 100 โลถือว่าไกลก็ไกลอยู่เนาะ เลย B7 เฮาอยู่ไส กำลังจะเติมน้ำมันอยู่ปั๊ม ปตท. พี่น้อง เลยจอหอมานิดนึง
เท่าไหร่
500 ก็พอแล้ววะ นี่ปั๊ม ปตท.
500 จ้ะ
ใส่แมสตัวไหนก่อน จังซี่ครับพี่น้อง ขี่ขาดบ่ได้แมส ตอนนี้ต้องห้อยคอไว้
ปิดแน่
เหนียว
มีแบงค์ 500 บ่
มีตังค์ครับบ่ล่ะ รายได้ก็บ่ดีพี่น้องเอ้ย เงินทองก็หายากเนาะ ช่วงเศรษฐกิจบ่ดี เดินทางจะไปไสก็จับจ่ายใช้สอย ใช้แต่เงินแต่ทอง ติงคิงออกจากบ้านก็เป็นเงินแล้ว แต่ว่าเงินเข้าก็หายาก พยายามประคองพยุงเจ้าของไป พอมันแล้วเดือนแล้ววันแล้วปีแล้วมื้อๆ ไปครับ สู้ไป สู้คนนั่นแหละ บ่ว่าแต่เองแต่เขาดอก มันเป็นช่วงจังซี่เนาะ โรคระบาดเนาะ บ่มีไผอยากให้เกิด เกิดแล้วก็ต้องป้องกันตัวเจ้าของล่ะสำคัญ ป้องกันตัวเจ้าของได้ดีก็ เชื้อโรคมันก็บ่กระจายเนาะ ต่างคนต่างป้องกันนี่ มันก็จำกัดบริเวณไว้ มันก็เชื้อโรคมันก็บ่กระจายเด้ จั่งออกไปมาหม่องจังซี่ เฮาก็ล้างมือ นี่พกนี่ ใส่ละ น้ำยาเฮาไปใส่ แอลกอฮอล์นี่ แอลกอฮอล์ ล้างประจำ ฉีดล้างมือจนบางหมดแล้ว บ่ว่าสิจับหยัง เอา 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 หอมซ้ำดอก ซ้ำน้ำหอมคือน้ำหยังบุ ได้เลยติ
ได้แล้ว เอาขึ้นเลย
ฉีดล้าง แค่น้ำล้างหน้าพุ้นแหล้วลางเทื่อ
บ่ได้ซื้อน้ำ
โอ้ ไปเข้าแต่เซเว่นก็บ่เข้าดอก
นี่ เขาสิได้กินนี่น้ำ
น้ำอยู่นั่นนี่ขวดหนึ่ง ซื้อนำทางก็ได้ดอก บ่ต้องเข้าเซเว่นก็ได้ จอดซื้อนำข้างทาง
มันจะเสี่ยง
เสี่ยงเนาะ โอเพ่นแอร์เนาะ มันในแอร์นี่แหละ มันเสี่ยงกว่าเด้อ เซเว่นก็มีแอร์เนาะ คนออกคนเข้าเนาะ ซื้อนำร้านมันเปิด ร้านโล่งๆ คุยไปเรื่อยๆครับ บ่มีหยังหลายครับ นั่งรถไปคุยกันไปเนาะ ถ่ายคลิปไปพร้อม เห็นบรรยากาศตอนแลงๆ ตอนนี้ก็ 6 โมง 3 นาทีแล้ว ก็จะถึงบ้านก็ประมาณพุ้นบ่ 2 ทุ่มบ่ทันได้ ไกลเติบอยู่เด้ ว่าบ่ไกลบ่แม่นเด้ 100 กิโลเนาะ สู้กันไปพี่น้องครับ ทางเดิน คันบ่เฮ็ดก็บ่มีกินเนาะ ถึงสิย้านปานใดก็ปากท้องก็ต้องรับประทานคือเก่า ต้องหาของใส่คือเก่า ในเมื่อมันป้องกันได้อยู่ ก็ป้องกันเจ้าของเอา เขาก็ซื้อมาแล้ว คนละกล่องนี่ก็ไม่ใช่สี ก็ได้กินทั้งรถนี่แหละ กินข้าวหมูกรอบเนาะ ไปจอดรถข้างกินข้างทางก็บ่หิวข้าวหรอก ร้านข้าวหมูแดงจอหอ ร้านนี้แซ่บเลย เคยกินประจำ นั่งกินประจำปกติ ขายบะหมี่ บะหมี่เกี๊ยวเป็ด แม่นบ่ ข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด แซ่บอยู่ตัว แถวโลตัสจอหอนะ เราไปหากิน บ่ได้มาอยู่โคราช ตอนนี้ขึ้นสะพานสูงครับ กำลังจะลงสะพานสูง เบิ่งบรรยากาศ ถ่ายกล้องนี่ตั้ง ถ่ายแนวตั้งครับ เพราะว่ามันบ่มีอัน ตัวพุ่นบ่มีตัวตั้ง หักเบิดล่ะ จอดรถกินข้าวใส่เนาะ หิวข้าววะ จอดกินข้างทางได้ปะ จอดกินในปั๊ม
กินในปั๊มก็ได้หรอกค่ะ มันมีผู้กิน
แผนการโอ้ยว่าจะไปเที่ยวพุ่นเที่ยวพี่บ่ได้ไปเลยพี่น้องเอ้ยส่วนจะเก็บพับใส่กระเป๋าอ่ะ นอกจากสงกรานต์มาว่าจะไปนอนอยู่สัตหีบ จัก พาเด็กน้อยไปเล่นน้ำนี่จัก 2-3 คืน สิ้นหวังเอาบ่เป็นหยัง มันบ่เบิดง่ายดอก สัตหีบนี่ก็คือเก่าน่ะ อยากให้มันเบิดแต่โควิดนี่ล่ะ บ่ได้ไปไสมาไสสะดวกสำบายเนาะ ไปจอดปั๊มบางจากข้างหน้าน่ะกินข้าวดีกว่าวะ มันแล้วซะ มันมีบิ๊กซีนี่เออบิ๊กซีมีอาจจะซื้อน้ำ ไปเจอพบเจอ ร้านน้ำหวานแล้วตื่นบ่เช้าอยู่ครับพี่น้อง ไทม์ไลน์ไทม์ลาไป มีไปกินนำเขาอยู่วันที่6เนาะ
ไทม์ไลน์
วันที่6ไปกินนำเขาแม่พอก็บอกว่ามีคนไปกินติดเชื้อวันที่5โอ้กินบ่ได้นอนบ่หลับอยู่หลายมื้อเติบอยู่จนไปแล่นไปตรวจเนาะ
คัตเตอร์
กักบริเวณแถวนั้นหมอนำฮอดบ้านเนาะ เจ้าที่สาธารณสุขนำฮอดบ้าน ชาวบ้านอยู่ใกล้แตกตื่นโอ้ยเดี๋ยวนี้เขาย่านเท่าบ่ทันเซาอยู่ชาวบ้านใกล้ๆกัน กินไสล่ะ
ติดฝุ่น
หนองลั่นมีน้ำเออเนี่ยโล่งดีว่ะ
จอด
ชาวบ้านแถวนั้นย่านแตกตื่นบ่กล้าเข้าใกล้บ่กล้าดังเบิดทั่วอำเภอพี่น้องบ่อยากเว้าว่ะ เพราะว่า กลุ่มนั้นอย่าไปเด้อมีคนติดโควิดนี่ คนปล่อยข่าวก็แต่จะฆ่า เฮาบ่ติด
ติดชิดรถ
เฮาบ่ติดเลยก็ว่าเฮาติดเฮาไปตรวจหาเชื้อ ทางสาธารณสุขของงานหมู่บ้าน ตื่นตัวบาดเนี่ยอสมก็กระจายข่าวมาในหมู่บ้านเฮาติดจังซั่นติดจังซี่ โอ้ยอสมบ่เป็นตามีเด้อ
โอ้ย เอา อำเภอ
แทนที่จะดูแลปกปักรักษา ไปกระจายข่าวว่าเฮาติดไหมจังซี่ว่ามันติดเนาะ โอ้ยอสมอสดากนี่ว่าซั่นดอก ผู้ใดตั้งมันมาแบบว่านี่ครับพี่น้องครับกินข้าวให้เบิ่งเนาะ แดดก็ส่องข้างหลังเลยเป็นยิ่งเงาก็ตะปุ่มตะปุ่มอยู่ เขาก็มีกล้องให้ติเบิ่งให้กินจังซี่ได้ติ มาสั่งว่าแท้ นี่ๆๆพี่น้อง โอ้ใส่แม่ก็หิวข้าวโอ้ย นี่ๆๆๆ กินจังซี่ล่ะอาหาร กล้องเขาอยู่นี่บ่มีเตี้ย กล้องเขา เอ๋ เออนี่ๆเห็นได้บ่ เอาได้ มึง ตั้งกล้องไว้พี่น้องฟังเวีย เบิ่งแนวนอนดู คลิปนี้ถือว่าบ่มีหยังหรอกพี่น้องการเดินทางเนาะชีวิตการเดินทางช่วงโควิดเนาะ นี่ คือหลอกบ่อยู่ซั่นน่ะ
ลาดเลย
นี่เอาน้ำราด นั่งกินอยู่ในปั๊มนี้นี่ปั๊มบางจาก ก็บ่ถึงค่ำปานใดดอก 6:08 ก็หิวข้าวปกติกินเวลานี้เลยพี่น้องอยู่บ้าน แซ่บๆใช่ไหมเป็นหลายๆแล้วเนาะ
เอามาเฮ็ดเนี่ย โอ้ยไม่ได้กินไม่ได้ละ
โอ้ยถ้วยเอาไว้ให้กันเนาะเว้ยได้หลายก็จะเป็ด กินเขาในห้องใน บ่บอกพอดีว่าเนาะ ว่าสิได้กล้องมาบ่แม่นเนาะ เอ้าเลยให้มากหีดไว้จังเนาะผมแล้ว
เขาบ่มีกล้องให้เฮ็ดจังได
ซ่อมไปเลี้ยงวัวไปเลี้ยงควายอยู่ทงกันเลย แซ่บอยู่ครับพี่น้อง โดยเฉพาะน้ำราดตัวนี้แซ่บเข้มข้นเดียว
ก็ไปซื้อน้ำเด้อห้ามไปดิ
มา เรื่องยานเลย
แม่นี่สิขันเนาะ
ยัน ตัวลงคนนี้บ่เคยข้างกันเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่
บัว
ขยันครับ ได้เพื่อนก็ขายเขากันพี่น้องเนาะ กลับกล้องอะไรปะ
มันดีครับ
กลับทางไหนกลับบ่ได้
ข้างล่างมันดิ
ผมเบรกไว้ ถ่ายไปเรื่อยมันมองเบรก เบรกไม่ไทยนะ รสชาติก็ออกหวานๆเนาะ ของหมูกรอบ เรื่องที่ของอย่าง
มันไก่
หมูกรอบมันไก่
เจ้ก็อยากกินนั่นเนาะ
บ่พอไปร้านทางหน้ามันก็มีครับพี่น้อง
เขาเนี่ยนะเขาอันญี่ปุ่นเนี่ย
ปั๊มนี่ออกจาก สะพานสูงก็บ่ไกลหรอก มันมีขายอาหารอยู่นี่ กับแกงอาหารตามสั่งก็มีเนี่ย ปลอดภัยไม่มีคนดอกนะกินเลย แบบ อร่อยเนาะ
แซ่บดีเนาะ กินมาฟังมันแซ่บบะหมี่กรอบ
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ผมจะตีหน่อย เชื่อแล้วผมว่า มันเป็นอุบัติเหตุบ่แม่นดอกมันเป็นตั้งใจนะ หมูกรอบมันกรอบโพดพี่น้อง มันกรอบโพดที่มันคือใหม่ไหม ว่ายำมันเป็นขมๆหน่อยนึง มันบ่คือหมูกรอบทั่วไป อันทอดบ่ให้กรอบบ่ให้ใหม่ปะเนี่ยบ่ให้เกรียมมันสิแซ่บกว่านี้ ให้ติดน้ำมันจักหน่อย อันนี้เพิ่นเคี่ยวน้ำมันจนออกเบิดเลย มันก็เป็นแข็งๆ แล้วก็เป็นออกขมๆ หน่อยนึง อาจจะเป็นแบบสูตรของร้าน ทางร้านเพิ่น
เขารีดน้ำมันหรือเปล่า
รีดน้ำมัน
อบ
แต่ว่าลางหม่องก็ ต้องผมไปสั่งกินร้านใกล้ๆ บ้าน
เย็นโพด
อันนั้นก็ โอ้โห น้ำมัน สัมผัสหมูสามชั้นเลยกันอยู่ เนาะ เป็นบรรยากาศมากินข้าวในรถ กินข้าวนอกบ้านเนาะ 12 นาทีตัว มันต้องเฝ้าแล้ว พอดีพอแล้วพี่น้อง เหลืออยู่น้ำนี่ น้ำซุปก็กินไม่ได้อะ คนให้มาอยู่กัน โอ้ย เดี๋ยวคนน้ำซุปตรงไหนเด้อ
น้ำซุปมันอย่างนี้เนี่ย ป้าจะเอาดูหมู
คนละอย่างเถอะ
อันซุปไก่มันไก่
กัดก้นดูดคือหวานเย็นบ่
ก็มันไก่ก็จะเอาไก่ต้มมันเลยค่ะ จะ
แต่ว่าตอนมันสดๆ เปิดสดเนาะ
เปิดสด
มันลงคอตัวพี่น้อง ตัวน้ำ น้ำซุปกันนะ ตัวน้ำซุปร้อนๆ เย็นบด ลงลิ้นเบิดเลย โอ้ ความร้อนมาตรฐานสูงอยู่ว่ะ ปากแข็งยังบ้างเลย
ปากแข็งเบิดกิโลสิ
กินน้ำมันที่ขาโควิดเลย เอาละพี่น้องครับ 14 นาทีแล้ว โอ้ ก็ขอบคุณครับที่ให้การรับชมคลิปครับ ก็ขอให้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ ครับ หายจากโรคภัยไข้เจ็บโควิดอย่าไปก้ำก่ายเนาะ ก็ให้ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับ